ทำไมถึงออกแบบชีวิตตนเองไม่ได้ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ krainaphong วิภพบวรวงศ์อาจารย์เอกของพวกเราทุกคนนั่นเอง ทำไมพวกเราถึงออกแบบชีวิตไม่ได้ อันนี้คือประเด็นใหญ่ของพวกเราเลยล่ะ <laughs> อาจารย์เคยเป็น สมัยก่อนก็ออกแบบชีวิตตัวเองไม่ได้ แต่ปัจจุบันออกแบบชีวิตได้ครับ เพราะว่าเรารู้ความลับของจิตใต้สำนึกครับวันนี้อาจารย์จะมาบอกความลับของจิตใต้สำนึกในการออกแบบชีวิตให้กับพวกเราทุกคนนะครับ หลายๆท่าน ต้องการออกแบบชีวิตตนเองถูกไหมครับ อยากออกแบบชีวิตได้เรื่องสุขภาพ รายได้ สายสัมพันธ์ ความสำเร็จและความสุข อันนี้อาจารย์เน้นมากเลย 5 เรื่องนี้เนาะ ทีนี้เราจะออกแบบชีวิตของเราได้ไง บ่อยครั้งเราก็พร่ำบ่นว่าเราออกแบบชีวิตไม่ได้ ทำไมฉันทำงานหนักเหลือเกิน ทำไมฉันรายได้น้อยจังเลย ทำไมไม่มีใครเข้าใจฉัน ทำไมฉันไม่ก้าวหน้าทางด้านการงาน ทำไมสุขภาพฉันไม่ดี เห็นไหม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในหมวดไหน ที่มันทำให้ชีวิตของคุณค่อนข้างจะรันทด หดหู่ สิ้นหวัง หมดแรง ออกแบบชีวิตไม่ได้ หรือออกแบบแล้วไม่สมบูรณ์แบบครบ 5 ด้านที่อาจารย์เคยพูดเสมอ วันนี้พวกเราสามารถออกแบบชีวิตได้โดยการเข้าไปสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเพื่อนแท้ของเราที่อยู่ภายในร่างกายเรา ตัวตนแท้ๆของเราที่อยู่ภายใน คุณเรียนรู้พัฒนาสื่อสารกับเขาให้ถูกต้องชัดเจน อยู่ในฐานะหน้าที่ที่เป็นพี่น้องเป็นตัวตนที่แท้จริงเป็นเพื่อนกันนะครับ สื่อสารอย่างชัดเจนถูกต้องตามสภาวะจิตสภาวะอารมณ์ที่ควรจะเป็น และคำพูดที่ควรจะใช้นะครับ เข้าไป พูดคุยกับเขา เข้าใจเขา คุยกับตัวเองเยอะๆ แล้วก็ลบล้างลืมขยะในจิตปมในใจออกไปก่อนครับ ลบล้างลืมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในสิ่งที่คุณรู้ว่าอันนั้นคือตัวฉุดรั้ง ของคุณ ลบทีละเรื่อง ลบทีละประเด็นครับ อย่ารวบทั้งหมดนะครับ อาจารย์บอกทุกครั้งว่าเวลาลบล้างลืม ลบทีละเรื่อง ลบทีละประเด็น อย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่างสม่ำเสมอ และถูกต้องตามกระบวนการ อาจารย์บอกเลยว่าถ้าคุณทำตามที่อาจารย์บอก ภายในระยะเวลา 3-6 เดือน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตของคุณ และคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่อาจารย์พูดคืออะไร แต่หลายๆท่าน ไม่ลงมือทำ หลายๆท่านเรียนกับอาจารย์ก็ไม่ลงมือทำ และหลายท่านก็ มีความสงสัยในเรื่องของการสั่งจิตใต้สำนึก หลายๆ อย่างคือองค์ประกอบที่ทำให้เราไม่สามารถพัฒนาตนเองได้ในระดับจิตใต้สำนึกจากประเด็นต่างๆ นี่แหละครับ อาจารย์จึงฝากไว้ว่าทำยังไงที่เราจะออกแบบชีวิตตัวเองได้ ให้กลับไปดูตัวเองข้างใน สื่อสารกับตัวเองข้างในให้เป็น ลบล้างเลือนขยะในจิตออกไปให้มากที่สุดทำอย่างสม่ำเสมอและลงมือทำอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยครับ ภายใน 3 เดือน 6 เดือนคุณจะเห็นผล และที่สำคัญที่สุด ต้องมีกระบวนการที่ถูกต้อง มีสคริปต์ที่ชัดเจน และมีสภาวะอารมณ์สภาวะจิตที่ใช่นะครับ ผลลัพธ์จะเกิดทันทีหลังจากคุณทำอย่างสม่ำเสมอ อาจารย์กล้าการันตีว่าคุณจะได้ผลลัพธ์และออกแบบชีวิตของคุณได้แน่นอน พบกันคราวหน้ากับเรื่องราวดีๆกับอาจารย์นะครับ วันนี้อาจารย์ลาไปก่อน สวัสดีครับ